ก็มาดิไอ้หน้าโง่ใครยอมก็ยอมครับเราไม่ยอมครับพูดแบบนี้ก็โดนงั้นไปตบหน้าเลยครับแล้วไม่จบแค่ตัวเดียวนะเอาทั้งทีมจะมันแค่ไหนไปชม
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมเรานี่อยู่ในเกม Hero of New World นะครับผมหรือว่าเกม HON นะครับผมตอนนี้นะครับเราเรียกว่าเดินเข้ามารักษาป้อมฮะ อยากจะรักษาดินแดนเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เป็นรอดอนะฮะ คือเรานะครับผมเข้ามาบุกป้อมเขานะฮะเมื่อกี้นี้แล้วเป็นการบุกแบบฆ่าคาป้อมด้วยนะครับโดยการที่เรานั้นยังไม่ต้องถึงขั้นใช้อันตินะครับแต่เราเออใช้เพื่อนนะฮะ <laughs> มากันหลายคนครับวันนี้นะผมอยู่กับฮีโร่อย่างคลาเคนนะผม ปลาหมึกน้อยในตำนานนะผมจะบอกว่าปลาหมึกน้อยก็ไม่ได้ตัวแม่งใหญ่พอกับป้อมเลยฮะดูครับใหญ่มาก
เฮ้ยอันเท่าแขนเลยนะมึงมาพูดงี้น้อยอะไรล่ะ
โอ้โห หางใช่ไหมเท่าแขน
เฮ้ย
หำเนี่ยเท่าแขนเออชนะไปเลยเอาไปเลยครับผมไปให้หมดฮะ
สมอสมอ เออ โอ้โห ไม่ไม่ฉีกเลยอะฉีกทุกกฎ
ไปให้หมด ไปให้หมด มึงจะสโลว์กูอีกนานไปแล้วแล้วเพื่อนกิ้งครับผมแล้วยังไงตีทีหนึ่งก่อนโอ้โหแล้วค่อยขึ้นผมไม่รีบไม่รีบว่ามาถึงแล้วผมมาเสิร์ฟนะฮะช็อตนี้ครับผมถึงเวลาความอร่อยแล้วค่ะเฮ้ยไถว่าวโอ้โหไม่เป็นไรผมเล่น
เฮ้ยเฮ้ย
slow ได้หนึ่งทีแล้วเพื่อนจะปล่อยน้ำไปเพื่อนปล่อยน้ำไปเพื่อนเฮ้ยมึงจะทำเพื่อนกูเหรอ ทำเพื่อนกูเหรอหันกลับมาเด้าทีนึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโซติสมาไงตอนแรกนึกว่าหันกลับมาเด้าครับเปล่าครับวิ่งหนีโซติสมานะฮะแล้วส้นตีนทั้งนั้นเลยครับผมตอนนี้สันติเริ่มไม่ค่อยช้างใช่ทางออกครับส้นตีนทั้งนั้นเลยฮะ แล้วกลับมาครับผมขออนุญาตกลับคืนสู่สภาวะปกติก่อนนะครับผมวันนี้นะฮะอยู่กับ รายการรีบดูก่อนโดนลบนะครับผม
เออเว้ยเอาว่ะ skill ปากเผาแล้ว skill ปากมาแล้ว
ทำไมวะ ทำไมวะ
เออดูดิ
โอ้โหเปิดเลยเหรอ เออแอคอาร์สมาร์ทแต่แค่นี้นะ
เอา
<laughs>
แจกกล้วยกันแล้วนะ
แปลว่าอะไรวะเนี่ยเอาว่า
มึงดูว่าแจกกล้วยกันแล้วนะ
เออว่ะเออแม่งเดือดว่ะเฮ้ยแม่งเดือดว่ะแม่งด่ากันแล้วว่ะเฮ้ย แม่งด่ากันอีกแล้ว แล้วเป็นทันเดอร์ด้วยไงเลนกลางของเราด้วยไง อ้าวไอ้ทันเดอร์นี่ว่ะเลนกลางนี่ว่ะ สนุกครับแบบนี้ฮะ บอกเลยครับคนที่มันจี๊ดนะผมมันต้องโดนจี๊ดต่อครับมันโดนจี้ปมนะผมอ่าฮ่าสวัสดีเพื่อนขออนุญาตหนึ่งทีนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับผมขออนุญาตนะฮะคุณลูกค้าครับผมถ่ายไปเลยครับผมทำอะไรก็ทำฮะ skill ถึงก็ตีครับผมมาพอดีว่าไม่รีบนะครับผมทางบ้านบอกว่าไม่ต้องรีบนะฮะแต่ว่าเพื่อนนี่ แหมใจเย็นๆครับยังไม่เล่นต่อนะฮะ มีพี่กบครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่ อยู่ประจำเลนบนนะฮะแต่ขอโทษทีวันนี้พี่มาเยือนนะผมก่อนมาเยือนก็มาแล้วครับผมแล้วขึ้นมาแล้วนะฮะบอกไว้เลยนะผมขึ้น airline มาแล้วผมโอ้โหฟินบอกว่ากูใจเย็นก่อนแล้วกันแล้วไปครับผมถับผลักเข้ามาแล้วก็ยังไงผมทุบหนึ่งทีแล้วพี่กบไปไหนเออหมดครับผม หมดปลอกครับผมไม่ต้องเล่นนะฮะ วับล่างต่อปะล่ะเดือดต่อปะล่ะยังครับยังก่อนนะ เลนกลางครับผมมานี่ดีกว่าครับขาประจำครับผมเขาก็ยังไม่เคยเป็นลูกค้าเราเท่าไหร่นะเป็นแค่ลูกค้ารายเดียวครับผมแต่ว่าเป็นลูกค้ารายหัวร้อนนะฮะ ไปไหนวะเฮ้ยลูกค้ากูหัวร้อนไปไหนแล้วเนี่ยอย่าให้เจอครับผมโซติสด้วยนะครับบอกไว้ก่อนนะฮะ ไปไหนแล้วเอ้ยนี่ไงเจอแล้วครับผมลูกค้าเราฮะ
อ่า
ขาประจำขาประจำไปโอ้อยู่กับโซติสด้วยเดี๋ยวประเด็นขึ้นแล้วครับผมมาฮะไปเอาตัวนี้แหละบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมโอ้ย ulti สวยครับผมช็อตนี้จึงแม้ว่าแสนเวทอะไรจะมาก็เถอะแล้วโดนหมดนะผมมีโพลีบอกจับไว้ผมแล้วเองก็ตายครับ
โอ้โหมันถึงไว้ว่ะ
อือหือหิวเกิน
เสียดายเลยไม่ได้สไลด์นะชนเข้า แล้วเข้าป้อมพอดีด้วยเมื่อกี้
เออ โอ้โหได้อยู่นะได้บอกว่าถือว่าเสียเปรียบนะ ถือว่า ไม่แน่ใจครับผมว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบไปยังไงนะแต่ว่าเราเสียไปสองครับผมเขาก็เสียไปสองเลยนะ
เอ้ยโพลีบอกนี่อิ่มเลยนะเมื่อกี้พันกว่า
เออว่ะใช่เฮ้ยแต่ไม่ต้องกังวลปะวะพอเลยบอกถ้าแซนเวทได้ไปอ่ะค่อยยังชิบหายหน่อยฮะ
ไม่
แต่แซนมันก็ได้เรื่องของ assist ไปนะครับผมเขาก็รวยอยู่นะเอ้ยเดี๋ยวโหกูไม่เอาแล้วนะผมไม่ไหวแล้วมึงยังไงแล้วทันเดอร์มึงยังไงมึงยังไงว่าไงนะว่าไงนะว่าไงนะ ว่าไงนะว่าไงนะว่าไงนะไม่ต้องเล่นนะผมไม่ต้องเล่นนะ <laughs> เอาครับเรามาไล่ดูฮีโร่ดีกว่านะครับผู้ชมฮะ ทีมเราก็มีเป็นเชลช็อคมังกี้คิงเอ็มพาร์ดฟินวิสฟูดแล้วก็คราเคนนะผม ก็เป็น carry อย่างฟินนะผมเพียงตัวเดียวนะครับมีพี่หอยครับผมมีมังกี้ครับผมแล้วก็เป็นคราเคนครับตัวแก๊งทั้งนั้นเลยนะฮะ ดูผมมาแล้วผมก็แทกอีกครับผมโอ้โห หนัก หนักบอกเลยว่าหนัก หนักจริงครับผม เจ็ดนาทีครับผมพวกล่อไปหกตัวนะฮะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะครับผมการตายของเขานะจะกินเวลาเกินหนึ่งนาทีแล้วนะครับผมคือมันจะไม่มีโอกาสแล้วที่แบบหนึ่งนาทีหนึ่งคิวอ่ะแต่ตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นอยู่นะ
ไอเวลเวลห้าเองยังได้อยู่
เออได้อยู่ได้อยู่มามามาต่อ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 โอ้ยโอ้
คือมาจากมาจากทุกมุมเลยแม่งเหมือนมี
โอ้
พี เค ตั้งแต่ต้นเกมอะอยู่กับเชลช็อกอะ
เจ็ดนาทีเจ็ดคิวอ่ะมึงว่าไงวะเพื่อน ไอผมไปแล้วนะเนี่ยไม่ไหวครับผมสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กูกลับแรงเกินนะฮะ ความจริงแล้วเอาจริงแล้วก็คือสู้ชีวิตแหละครับแต่ชีวิตแม่งมีหอยนะครับผมแม่งมีแม่งมีเชลช็อคครับผม ดูครับมาเลนล่าอีกแล้ว <laughs> มันโกรธอะไรวะเนี่ยมันไปอีกแล้วมันเอาอีกแล้วโอ้โห กูไม่ไหวแล้ว เลเวลห้าเองครับผม ulti ยังไม่มีเลยครับนี่เขา warp ซ้อนด้วยนะฮะ แซนเวจครับผม อ่ะยังไงดีมี regen ด้วยนะครับ ป้อมนี่คือโดนถล่มหนักมากครับผมล่าสุดไปเล่นกับโซติสดีกว่าผมเห็นกระเจิงในนั้นนะฮะ แตกกระเจิงป่านะผมแตกกระเจิงป่านะครับ มาผมแล้วก็วาง ulti เลยหรือเปล่าผมจะดูด ulti ครับผมโอ้โหต้องหนีฮะเปิด ulti เสร็จหนีครับผมเพราะเพื่อนตายแล้วนะผมมันมันคือ ulti ที่แบบว่าวางไว้ก่อนนะผมแต่ว่า ยังไม่ถึงคิวเรานะครับ
ไม่เขาไม่จับมังกี้ว่ะ
โอ้โห โอ้โหจะตายครับจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้ว regen มาพอดีครับผมแซนเบดก็ลงกันครับผมมาเดแซนมาเดมาเดมาเด เอาตัวไหนแล้วเพื่อน
โอ้นึกว่าจะจับมังกี้ไม่จับว่ะจับเราเว้ย
โอ้โหสิบสองตายหนึ่งไปกูก็จับมึงจะจับทำไมมังกี้วะ
แต่ตัวกูมันถึกนะเมื่อกี้จับกูนี่ไม่ใช่ว่าได้ฆ่าเลย
มังกี้ เขาก็สี่ตายหนึ่งนี่ว่ะเออว่ะ อ้าว อีกแล้วนะผมรอบนี้ได้ผ่านะครับ อ้าวลงหลุมครับผมรู้สึกว่าจะมีอันเป็นไปผมแล้วมาแล้วผมพี่หอยเชลช็อคของเรานะครับเราทุบอยู่ด้านในผมเอาตัวเดียวตายกันแล้วหนีมาครับโอ้จะแซนเบดโกรธครับผมแซนเบดโกรธครับผมโกรธจัดครับแล้วคิวเราไปเลยฮะส่วนพี่หอยกำลังจะถึงคาดนะครับผมตอนนี้แล้วพี่หอยบอกเป่าไปทีแล้วกันขอเป่าหน่อยแล้วกันเฮ้ยเพื่อนมาแล้วเฮ้ยมังกี้มาสวยผมช็อตนี้ผมเข้ามาสวนกลับเร็วผมมังกี้คิงกระโดดกระโยกกระเยกไปผมแล้วเก็บไปสองครับ อ้าว เอ้ย อ้าวนี่คือต้องกลายเป็นคำพูดของทันเดอร์ผมเมื่อกี้ ulti สวยครับเก็บ โซติสไปได้ครับผมไม่ ต้องเก็บเอ่อหอยไปได้นะครับผมโซติสเป็นพวกเขานะคนบ้าในคิวกันเองนะเออ แล้วเกิดจนได้ครับผมนี่สิบนาทีนะคุณผู้ชมฮะ มันบ้าไปแล้วนะคุณผู้ชมครับสิบนาทีครับตอนแรกผมนึกว่าแบบ ยี่สิบนาทีได้แล้วนะครับเพราะเกมนี้คือ ไม่มีใครสนใจป้อมแรกเลยนะครับ คิวแบบไม่มีการสนใจป้อมแล้วบิงมาแล้วนะครับผมอ่า เอาฮะ มาดูเรื่องของเอ่อฮีโร่กันไปแล้วใช่ไหมครับผมขอแบบเร็วๆเลยกันครับผมวิเคราะห์ฮีโร่เร็วๆครับ ก็เอาจริงๆคงไม่ได้วิเคราะห์แล้วผมเพราะมันใส่กันเดียวนะครับล่าสุดนะฮะตรงนี้ผมบิงมานะผมแล้วหาจังหวะอยู่ใจเย็นแล้วบิงมาเปิดอ๋อเปิด map แม่งไปไหนวะเนี่ยอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวมึงเจอกูเอา นี่ว่ะ นี่ว่ะเดือดกันทั้งคู่ครับผมอุ้ยพี่หอยเรา แม่มากับมังกี้ครับผมช็อตนี้ได้เล่นอยู่นะฮะ อ่ะแล้วตัวนี้อีกแล้วผมโอ้โห หนักเกินจริงๆนี่นี่โดนเราไปประมาณสิบกว่าตัวแล้วนะครับผม โอ้โห คือสองตายสิบอ่ะสิบไม่ใช่สิบกว่าตัวผมต้องเรียกว่าสิบพอดีเป๊ะฮะ โอ้แซนเบดครับผม นี่ครับเราไม่สนครับ skill สามของเราเป็นการตี slow ด้วยนะครับผมแล้วก็สร้างหลุมได้จากการที่ถ้าเขามาลุมก็ ulti ได้ครับ เอาครับเรามาดูฮีโร่ดีกว่านะครับผมผู้ชมฮะ ทีมอีกฝ่ายก็มี แซนเบดครับผมโซติสครับผมโพลีบอกครับผมอัมบดอนแล้วก็เป็นทันเดอร์วิงเกอร์ฮะ ซึ่ง carry ก็จะเป็นแซนเวดนะครับผมแทงก็จะเป็นอามาดอนกับโซติสครับผมส่วนของ support ก็จะเป็นโพลีบอกกับทันเดอร์วิงเกอร์ครับผม ก็เป็นสองตัวที่ เอาจริงเอ้า ulti ไปไม่โดนนะผมช็อตนี้ฮะแต่ไม่เป็นไรผมขอจัดกบก่อนแล้วกันฮะมึงจับกูนักหนาจับกูบ่อยกันเนี่ยผมไถมาก่อนครับแล้วแซนเวดตัวนี้น่าจะเป็นตัวจริงเสียงจริงผมดูครับของจริงแล้วผมมังกี้บอกขยโยกขยเยกให้เพื่อนแล้วจัดตัวนี้แบบทันเดอร์ดีกว่ากูขอทันเดอร์แล้วกันตัวอื่นถ้าถึงเวลาแล้วค่อยแล้วค่อยจัดการผมแต่ตอนนี้ไม่ต้องรีบฮะ แล้วรอพี่หอยมากิ้งเอาออกมานี่ครับผมโอ้โหเป็นไงล่ะครับผมรอทำจังหวะกันอย่างสวยงามฮะช็อตนี้ อย่างอีสปอร์ตครับผมคือเห็นเพื่อนกิ้งแล้วครับผมแล้วรู้ว่าตัวไหนก็พอฮะ แล้วก็ ถูเลยครับผม skill ถูกันไปเลยฮะ เรียบร้อยครับผม เอาฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมผมเดือดจังล่ะ
เอ้ยนิดนึงเขาพิมพ์มากูไม่ได้พิมพ์
อ๋อ
เขาพิมพ์มากูไม่ได้พิมพ์ซะหน่อย
อ๋อตั้งแต่ต้นเกมใช่ไหม
เออ
มึงไปเดือดซะแล้วล่ะ โอ้โหไปเดือดซะแล้วครับผม
แล้ว มาแบบเวลมาแบบเวต้นปักแจ๋วไง
อ๋อแจ๋วเกินนะโหดเกินนะ
โหสิบสองนาทีนี่คือซัดเป็นสี่สิบเลยนะ
<laughs> เอาครับผม เออดิแม่งเดือดชิบหาย
เนาะ
ฮีโร่กูยังไม่จบเลยเนี่ยอาทีมเราผมมีเชลช็อคมังกี้คิงเอ็มพาร์ครับผมฟินวิดบูดแล้วก็คราเคนครับ เอ่อฟินก็จะเป็น carry เพียงหนึ่งเดียวในทีมนะครับผมส่วนมังกี้ฮะมังกี้คราเคนนะผมหอยก็จะเป็นตัวที่แบบคอยเดินเกมนะครับผมมี support จากเอ็มพาร์นะครับผมเกมนี้อ่า ไปดูเรื่องของ skill ดีกว่าไปเร็วๆเลยกันครับเดือดเกิน
อ่ะมาเร็วๆเลยนะ skill หนึ่งก็เป็น skill ปลาแล้วมันจะ slow ศัตรูแล้วก็ลดเกราะด้วยนะฮะลดเกราะกายภาพด้วยนะครับส่วน skill สองเป็น skill กระแทกสไลด์สไลด์ไปถ้าแบบว่าศัตรูชนขื่อชนอะไรอย่างเงี้ยโดนตันโดนต้นไม้อย่างเงี้ย skill สามเคาะแล้วมันจะตีกระจายทำ
อ่า
damage นะครับกายภาพ ulti ก็เป็นการสร้างพายุเป็นไซโคลนเนี่ยดูด ดูดศัตรูเข้าไปตรงกลางทำ damage นะครับทำ damage เวท
อ่าเป็น เป็นเหมือนเป็นเหมือนไอ้นี่เลยเป็นเหมือนเอ่อ ulti ของที่มันอะไรนะตัวที่มันสร้างหลุมอ่ะ เออ
เอ่อเทมเปส
เออเทมเพลสใช่ นั่นเลยครับผมแบบนั้นเลยฮะ โกงนะคุณผู้ชมตัวนี้ตัวที่เดินเกมตัวหนึ่งดีมากครับผมเพราะว่า skill หนึ่งเขาอะถึงแม้ว่าจะแบบเฮ้ยตัวตีใกล้นะแต่ skill หนึ่งมันไกลครับผมแล้วก็ เป็นแรงด้วยนะครับ เออ
ลดเกาะเยอะนะ skill หนึ่งอะห้าหน่วยนะเว้ยคือแบบเหมือน
เหมือนเพสเลน
มีเจาะเกาะเล็กๆเลย
อืมใช่ดูฟินนะผมยิงครับช็อตนี้ฮะ โหแล้วนี่คือกูเจออามาดอนเหรอวะเนี่ยกูไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีอามาดอนในทีมด้วยนะครับ โอ้โหโดนล็อกแล้วผมนี่ครับไถอัดคู่คือสองคือครับผมดูครับหนึ่งตัวก่อนแล้วมามันไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนต่อไปไหนฮะอะไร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 อูตีครับผมอู ตายไปครับผมเรียบร้อยฮะ อ้าว เพื่อนกูก็ตายเหมือนกันนะเหมือนท่านหลัง อะไรนึกว่าจะกิ้งตัวนี้ผมเปล่าครับกิ้งอีกทีนะฮะ แต่ไม่เป็นไร มาบลิงมาแล้วนะผมพร้อมกับเฮสด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะไถป้อมกลางกันหน่อยดีกว่านะคุณผู้ชมครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงกรุบกริบ
เฮ้ย แม่งแซ่บหลายว่ะ
เออแซบจัดว่ะ แซบจัดว่ะ
มันคิดว่ามันจะออกวิ่งแล้วมันจะรอดเว้ย
โอ้ เออ
เออแม่ง ใช้ได้
มาดิเอ้ยนี่อะไรครับผมนี่อะไรครับมาดิครับผมมึงโดนทั้งเกมมาบอกเลยครับผมเกมนี้ฮะ แซบหรอแซบหรอเนี่ยโซติสครับผมหนึ่งทีแล้วเคาะหนึ่งทีโอ้โหดูครับมีการปลดปิดเปิดหน้ากากว่ะ
โหตายว่ะ
โคตรช่ำว่ะ
skill พายุมันมันเลยเลยหลุมไปหน่อยนึงเมื่อกี้
ช่ำว่ะ ช่วงเวลาแห่งความเผาผลาญครับผมไปแล้วฮะ ด้านบนด้านในด้านไหนด้านในด้านไหนครับผมยกมือดักกล่องมือเรียกครับผมอัลบาดอนไปแล้วหนึ่งครับโอ้โหแต่ตัวนี้มันคือโซติสครับผมอันนี้ปล่อยเขาหน่อยแล้วกันโอ้ยอย่าเพิ่งนี้โอ้โหโดนลุมครับผมชิบหายแล้วเพื่อน แตกครับผม โอ้โห ไม่ได้เล่นนะช็อตนี้ฮะดูเหมือนว่าเพื่อนเขาจะสนุกกันนะผมดูครับมังกี้เองก็ขยโยกขยเยกแล้วมีเอ็มพาร์ดขึ้นสิงด้วยนะครับผม skill ของเขานะครับ ตายกันหมดเลยนะครับผมหมายถึงกูเนี่ยตายกันหมดเลยนะแค่เราคนเดียวนะครับผม เป็นฝั่งอีกทีมนึงที่ฆ่าเราได้แล้วเหมือนมันจะแบบเขาจะพอใจแล้วนะ แม่ก็เรียกว่ารวยกันอย่างทั่วหน้าครับผม แต่ว่าฟินนะผมเก็บทางด้านของเอ่อแซนเวจที่หิวโหยไปได้ด้วยนะครับ
เฮ้ยเกมนี้เพิ่งเห็นมีเอ็มพาร์ดด้วย
มีก็บอกไว้ตั้งแต่แรกเลยต้นพาย
เออกูกูเพิ่งเห็นว่ากูไม่ค่อยได้เล่นกับเขาเลย
เออเขาขึ้นมังกี้นู่นเขาขึ้นมังกี้ขึ้นหอยนู่น
เออ
เอ อ เดือดอยู่พี่หอยก็บอกว่ากูไม่กลับครับผมทางเดียวที่เอากูลงคือลิฟต์เท่านั้นนะผมลิฟต์ก็คือเอากูไม่ลงก็ล่ะลิฟต์เนี่ย ดูเหมือนว่าจะไม่ได้กลับแต่ผมหิวเกินนะช็อตนี้ก็แตกครับผม มันเกินนะฮะเขาเรียกว่าติดลมครับผม คนติดลมนะ คนติดลมครับผมมาขึ้นมาแหลกกันหน่อยดีกว่าปะ สักหน่อยละกัน มาเป็นดาบไขว้ครับผม ตีแรงวิ่งเร็วครับ อืม โดนกันไปเท่าไหร่แล้วครับผมสำหรับโหสิบแปดคิว หมายถึงว่าสิบแปดคิวในที่นี้คือโดนไปสิบแปด สิบแปด ตายสิบแปดอะ ตายสิบแปด
นาทีละ นาทีละตัวนะครับแต่ไม่ใช่คิว
เออ
<laughs> มึงทำได้มึงเก่งมากเลยเล็ก <laughs> เอาจริงๆคน
เออดิ สิบแปดนาที
คนเรามันสามารถทำได้นาทีละตัวเลยเหรอวะ
สิบแปดนาทีอะตายสิบแปดอะก็ดูดิครับแล้วยังไม่จบง่ายๆด้วยเกมนี้ครับผมสงสารเลยนะจริง อ่ะขึ้นบาแลกดีกว่าเพื่อนไป วิธีการให้เกียรติคู่ต่อสู้ที่ดีที่สุดคือการตั้งใจเล่นอย่างจริงจังครับผม เอาไงดีว่าเข้ายังไงดีวะเนี่ยโอ้โหกระเด้าครับผมดูครับกระเด้าฮะทีนึงแล้วไปแล้วครับผม เอาต่อปะล่ะมาดิครับผมโอ้โหดูครับฟินยิงแรงครับผมโอ้โหยิงแรงผมยิงแรงครับโอ้โหแรงแล้วซูมครับผมดูครับอือหือ
โอ้โฮแม่งซัดจนหมอบเลย <laughs>
แม่งโหดมากอะจริง
แม่งซัดจนหมอบเลยว่ะ
สงสารพลิบอกเลยครับผมคือเขาคงไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้แต่ว่าฟินก็เริ่มเกิดแล้วล่ะครับเพราะว่ามีเวลาสักพักเลยฮะแล้วนี่ผมไปแล้วนะฮะ ไม่ต้องเล่นนะผมไม่ต้องเล่นนะครับ อยู่กันไปยาวๆครับผมคุณผู้ชมครับดูฮะ โอ้โห อย่างเดือดครับ คือตอนนี้แค่เดินผ่านก็ตายแล้วนะฮะไม่ไหวครับผม โคตรเดือด แล้วล่าสุดหอยกิ้งไปกันนะผมดูครับกระแทกไปหนึ่งดอกฮะ
เฮ้ย Thunder ก อีก เก้า วิเกิด
จริงเหรอคือมึงไม่ให้เขาเล่นเลยเหรอต้น <laughs>
เออ
เอาครับผมไม่ต้องลงไม่ต้องเล่นแม่งแล้วเราก็ยืนตรงเนี้ยรอรอคิว รอทันเดอร์มาก่อนแล้วกันรอรอบิงเข้านะครับผม รออย่างใจเย็นนะผมไม่ต้องรีบครับอันนี้ อันนี้ไม่รีบอย่างแท้จริงครับ โหดู ไม่รีบก็คือไม่รีบจริงๆว่ะกูไม่เล่นด้วยผมล่าสุดครับไม่ทำอะไรเลยฮะ รออย่างเดียวผม ไถหนีอย่างนั้นแล้วเยอะเกินฮะโอ้โห ต้องให้เพื่อนมาช่วยนะครับแบบนี้คือไม่ไหวนะถึงแม้ว่าจะเกิดขนาดไหนก็ ห้าหนึ่งอ่ะห้าหนึ่งอ่ะไม่ไหวอ่ะห้าหนึ่งครับ อ่ะ double damage มา อืม double damage มา ตีคองเลยครับ อ่าเฮ้ยบอกเอ็มผาดขึ้นขึ้นขึ้นสิ่งเราได้ไหม อยากจะอภินิหารหน่อยได้ป่ะเอ
เออ
อ
เฮ้ย เนี่ย skill สาม โหดมากเลยนะเวลาขึ้น ตีสองที
เออคาถาฟ้า
ทำงานเลย
เออคาถาฟ้าจะมีผลนะผมใช่ไหม
ใช่ๆๆ
reset ครับผม ดูฮะส่วนคาถาฟ้าที่สามารถทำให้อะไรได้อีกบ้างอ่ะตัวเนี้ย ได้แค่นี้เหรอ โอ้โหโทเค็นมาแล้วผมบอกเอ็มผาดขึ้นกูเนี่ยมากูโชว์เองต้นไปอธิอภินิหารไป
เออเดี๋ยวพาไปบวก
ไหวเอาจริงก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับผม คือแบบไปอย่างเงี้ยก็ผมว่าก็แย่เหมือนกันฮะตัวเราไม่ได้เป็นตัวที่ถึกขนาดนั้นครับ อ้าวอมาดอนนะผมเนี่ย slow ไปทีนึงแล้วติด stun นะผมแล้วฟินยิงฟินยิงฟินยิงแล้วปิดประตูครับผมดูฮะแล้วอมาดอนมานี่เพื่อนขายโอ้โห แรงชิบหายผมเสียโทเค็นเลยฮะ แล้วโดนเสกกบด้วยผมทางด้านของเอ่อเอ็มพาร์ที่ผมแตกไปเรียบร้อยฮะ โอ้โหเราหายไวมากอะ มาเพื่อนมามานี่มาคนที่บอกมานี่มา มานี่มาโซติสมานี่มามึงด้วยมึงด้วย มึงด้วยนะครับผมมึงด้วยฮะ หมดสักทีนะครับผมแล้วก็ป้อมกลางต่อเลยฮะ อ่า เอาครับตอนนี้ก็น่าจะได้บาแดก ได้บาแดกสองทางแล้วนะครับผม สองทางก็คือแบบว่าโคตรมันครับผม แม่ทางที่สามกำลังจะเอานะครับ
ใจเย็นสองยังไม่ได้
เอาสองไม่ได้เหรอไม่รู้ว่ามึงตีแล้วเนี่ยเพื่อนไม่ตีต่อเหรอ
ได้ ไม่ไม่ ไม่มี เลือดเต็มเลยนะ
เออเดี๋ยว แม่งไม่ลดเลยวะเพื่อนกูล่าสุดไม่เอาป้อมกันแล้ววะ โอ้โห ซื้อเกิดกันยับยับผมสนุกสนานกันนะฮะ
เฮ้ยหัวร้อนว่ะหัวร้อนซื้อตัวว่ะ
อ่าหัวร้อน
ซื้อหมดแล้วนะทันเดอร์เนี่ย
หัวร้อนซื้อตัว
เขาบอกว่าเร่งรอบเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงตอนแรกมึงคุยกันไว้นาทีละตัวทีเนี้ยถ้าเขารอเกิดอ่ะมันจะไม่ใช่นาทีละตัวไง
เออ
มึงก็เลยทำ
<laughs>
ทำให้มันครบเดี๋ยวมันจะน้อยหน้า <chuckles> มึงต้องแข่งกับเวลาในเกมด้วยเล็กมึงรู้เปล่ามันยี่สิบสามนาทีมึงยี่สิบเอ็ดตัวเนี่ยเดี๋ยวยี่สิบสองเห็นป่ะ
ยี่สิบสอง
มึง
คือมันเกิดสี่สิบวิอ่ะ
มึงจะรอไม่ได้มึงรู้เปล่า
เออว่ะ
นี่เขาซื้อตัวสองรอบไปนะเดี๋ยวมันไม่ทันไง ไม่ทันกัน
<laughs> เกิดมาแล้วคือต้องตายแล้วเนี่ย คือเกิดมาแล้วเนี่ยใช้เวลาในการรอคิวอ่ะสี่สิบวิแล้วเกิดมาแล้วคือเล่นเล่นแค่ยี่สิบวินะมันต้องตายแล้วนะ
<laughs> คือมึงใช้โควต้าสองครั้งหมดแล้วนะไม่ได้แล้วนะหลังจากเนี้ย
เออใช่ ไม่ได้ห้าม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 เลยเด็ดขาด ไปครับผมแล้วขึ้นมาแล้วนะฮะโอ้โหจัดอามาดอนนะผมแล้วที่เป่งฮะไถเอามาก่อนครับดูว่าผมไม่จะลุมครับผมแต่ว่าอันติเลยฮะช็อตนี้ลุมอามาดอนโอ้โหแต่อามาดอนมันก็ถึกตามตามชื่อชั้นนะผม แล้วคือไม่เอาป้อมบนเหรอต้น
เอาดิ
เอาบ้านเอาเอาบ้านนะเพื่อน
ปิ้นเป็นคนจัดการ เออปิ้นเป็นคนจัดการป้อมไง
โอ้โห
ตกใจ
ตกใจหมดโซติสเพื่อนใจเย็น
ไปทันเดอร์ตีพอ
เรียบร้อยครับผมได้อยู่นะ แม่ เรียบร้อยผม หมดนะฮะได้บาแรกเรียบร้อยนะผมฟินมาแล้วนะครับผมพร้อมกับขึ้นมาโดยเอ็มพาร์ดผมฟินบอกกูยิงกูยังไม่ได้ซูมหู
ว่าให้มันตีบ้านอยู่มันหิวแล้วมันเริ่มทนไม่ไหวว่ะอาการแบบว่าคนมันของขาดอ่ะมึง
เออ เออได้คิวหน่อย
เออเพื่อนเอาคิวมันแบบว่าไม่ทนไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ไหว ของจะ damage เต็มตัวขนาดนี้ให้มาตีบ้านบ้าเปล่า
<laughs>
ดูดิใช่ไหม
ของโคตร damage อ่ะ
ของจอกเก่าเบอร์เซิร์กแล้วเอ็มผ่าสิงด้วยมาให้กูตีบ้านมึงบ้าเปล่าเนี่ย
เอาสองทางก่อนไงชัวร์ไงเพื่อนบอกขอชัวร์ก่อนเออคาราเคนเอาดิเอาดิเอาดิเล่นเองเพื่อนนี่จะถ่ายอัดต้นไม้ผมแล้วหวดแล้วหวดโพลีบอกครับผมโอ้โหโดนเสกกบครับผมโดนเสกไก่แล้วโดนลงลิ้นนะช็อตนี้ผมเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วย
เออ
<laughs> แล้วซื้อเกิดเลยว่ะหัวร้อนว่ะ ยังมีตังค์เนี่ยวะมียังมีตังค์อยู่นะฮะ ไม่ไหวละไม่ไหวละ สู้ให้ขาดใจนะผมบาแดกครั้งสุดท้ายนะฮะ โอ้โห โคตรจะเดือด
โอ้โหมันยี่สิบสามตัวเล็กสุดยอดนะกูไม่ค่อยนานๆจะเจอคนแบบนี้นะเว้ย
เออ ยี่คนจริงนะยี่สิบสามตัวยี่สิบสามนาทีครับผมดูฮะโดนอีกแล้วนะครับผมดูครับไม่ต้องเล่นครับไม่ต้องเล่นครับดูฮะล่าสุดยี่สิบสี่ตัว
เออยี่สิบนาที
มึงตายสองโหลแล้วภายในยี่สิบนาทีเอามึงบอกเลยนาทีละตัวยังไม่พอ ตายเลยขนาดนี้ที่ผายโอ้โหโดนหนักมากครับผม โอ้โหรอคิวนานกว่ารอรอเกิดนานกว่าได้เล่นนี่ครับผม แม่ มามานี่มาเพื่อนมานี่มา
คือ
เออ
โอ้โหแม่ง <laughs> สุดยอดกูเกิดมากูไม่เคยเจออะไร
สุดป่ะ ที่ตายขนาดนี้
เจอใครที่มันตายด้วยนาทีละตัวต่อเนื่องขนาดเนี้ย
เออเนี่ยตายแล้วเนี่ย
เอาจริงๆสิบห้านาทีก็คงไปแล้วอ่ะแต่นี่แม่งสู้นะ
เออแม่งสู้ไง ดูครับเรียบร้อยนะฮะช็อตนี้ครับผม
ไม่เกิดแล้วเกิดแล้ว
อันเดอร์นี่คือบอกขอเล่นหน่อยได้ไหมอ่ะ
คือมันเป็นการเล่นที่ไม่ได้แจกอะปกติถ้าแจกมาเออไม่ไม่เป็นไรใช่ป่ะแต่นี่แบบมันไม่ได้แจกไงมันเลยดูแบบ
เออนี่ มันโดนหมั่นไส้ไงมันด่าเขาเยอะไง ดูครับผมแล้วก็ ulti ทีนึงครับผมแล้วหวดทันเดอร์ผมไปแล้วนะโดน stun ไปหนึ่งดอกครับผมช็อตนี้ฮะรัวกันยับยับผมเราเองก็อยู่ตรงกลางวงดงตีนนะผมขออนุญาตเกิดใหม่นะผมโดยการใช้แต้มบุญทั้งหมดที่มีอยู่ครับแม่แม่บอกว่าเออนี่แหละครับผมลูกเอาเอาทั้งหมดที่แม่ไปมีเออแม่มีเท่าไหร่มีแม่มีเท่าไหร่เอาไปให้หมด
นี่ขุดมรดกมาเลยนะเนี่ยหมดละไม่เหลือแล้วเนี่ย
นี่ครับ เออใช้แต้มบุญไปหมดแล้วนะผมตอนนี้ฮะ
โหทันเดอร์ยี่สิบห้าตัว
แต้มบุญหมดแล้วว่ะเพื่อน เกิดมาก็นี่แหละครับผม <laughs> เดือดชิบหายเอาแสนเบสบอกชังกันเฮดนะผมขอ บี เค บี หน่อยฮะ แม่เพิ่งได้ของผมอาจจะไม่ทันแล้วนะครับเพราะป้อมนี่โล่งมากครับผม ไม่ไหวจะเลือกว่ะ โอ้โหดูครับหอยกลิ้งไปด้านในเลยฮะช็อตนี้ผมไถออกมาผมโอ้โหโดนเยอะเยอะจริงๆครับผมสู้มือจริงๆว่าเฮ้ยนี่จะทันเดอร์อีกแล้วทันเดอร์โอ้โหแล้วจบครับผมเรียบร้อยผมเกมนี้ครับรายการรีบดูก่อนโดนลบของเราผมชนะครับยี่สิบสอง kill ตายเจ็ดครับผม assist อีกสิบสี่ผมไว้เจอใหม่ใน อี พี หน้าขอตัวลาไปก่อนทุกสลายบาย
อยากดูตัวไหนเดี๋ยวจัดให้ สตรีมสดทุกวันสามทุ่มที่เพจแล้วแต่ต้นนะครับ เตรียมน้ำเตรียมป๊อปคอร์นแล้วไปมันส์กันได้เลย